จากบ้านหวย Channel ครับ ครับในคลิปนี้จะนำเสนอเลขมาไม่ครบ เลขมาไม่ครบร้อยสิบหน่วยนะฮะ เอาไว้ใช้ตัดชุดโต๊ะชุดเต็งนะครับสำหรับอันนี้คืองวดที่ผ่านมานะฮะงวดวันที่สิบหกตุลานะครับ หลุดไปนะครับ นะครับ อันนี้ไปตัดก็เลยหลุดนะฮะชุดโต๊ะชุดเต็งหลุดหมดนะครับ หวยมันออกศูนย์ห้าหนึ่งอันนี้ชุดตัดก็คือศูนย์หนึ่งห้านะครับ ถ้าไปตัดชุดเต็งมันกลับได้หก หกกลับนะครับ คือตัดได้ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์ห้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งห้าศูนย์ ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่งศูนย์นะเข้าใจตามนี้นะครับ ถ้าไปตัดชุดโต๊ดมันก็จะตัดได้ชุดเดียวเพราะว่าชุดโต๊ดเวลาเราทำเราจะเรียงจากต่ำไปหาสูงนะครับ ผมก็เรียงไว้ให้อะไรอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมานะครับ อันนี้ขอเตือนว่าการใช้ชุดตัดนี้ก็ต้องระวังด้วยนะฮะมันก็สัก อ่ามันก็มีผิดได้นะครับมันไม่ใช่ถูกทั้งหมดนะครับ เพราะเราไม่รู้ ว่า ลอตเตอรี่หรือหวยมันจะออกอะไรนะครับเพราะว่าสูตรต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้ไปยึดติดหรือไม่ได้ไปผูกกับลูกบอลที่จะหล่นลงมานะครับ ลูกบอลที่มันหล่นลงมาเนี่ย มันก็หล่นของมันมาตามธรรมชาตินะฮะหรือไม่อาจจะไม่ธรรมชาติอาจจะโดนกระทำให้มันหล่นก็ได้นะครับ ดังนั้นไอ้ตัวเลขที่เราได้มานี่นะครับก็เป็นเพียง เป็นเพียงข้อมูลในการทำนายนะครับในการทำนาย ว่ามันน่าจะอยู่หรือไม่อยู่ในนี้นะครับเพราะนั้นโอกาสผิดก็มีเป็นไปได้นะครับ จริงอยู่ที่แล้วแล้วมามันก็ถูกหลายงวดนะฮะ ตอนนี้มันก็งวดที่แล้วก็ผิดนะส่วนงวดนี้นะครับ จะผิดหรือถูกก็ต้องดูนะครับ งวดวันที่หนึ่งนะครับ งวดวันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนวันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะครับ ก็เลยอีกประมาณ เจ็ดแปด วันนะฮะ อีกเจ็ดวันก็หวยออกวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมนะครับ อันนี้ผมทำไว้ให้ทั้งชุด ชุดชุดไม่เบิ้ลแล้วก็ตัดชุดเบิ้ลนะครับ แถวแรกสีแดงนี่ไว้ตัดชุดเบิ้ลนะครับชุดเบิ้ล คุณวิธีคุณไปตัดชุดโต๊ดคุณก็ตั้งตั้งชุดโต๊ด มาตรฐาน หนึ่งร้อยยี่สิบตัวขึ้นมานะครับชุดโต๊ดมาตรฐานไม่เบิ้ลหนึ่งร้อยยี่สิบตัวนะครับ ก็เอาแถวบนสีน้ำเงินเข้าไปตัดนะฮะ ครับ ส่วนชุดเบิ้ล โต๊ดชุดเบิ้ลเนี่ยมันจะมีหนึ่งร้อยชุดนะครับ เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยจะมีสองร้อยยี่สิบชุดจะเป็นไม่เบิ้ลถ้าร้อยยี่สิบแล้วก็เบิ้ลสักร้อยหนึ่งครับจะเป็นสองร้อยยี่สิบนะครับ อันนี้ก็ทำให้สองแบบนะครับ ให้ไปตัดชุดเบิ้ล ส่วนสีน้ำเงินนั้นตัดชุดไม่เบิ้ลนะตัดได้ทั้งชุดโต๊ะชุดเต็งนะครับ ชุดเต็งเรากลับได้หกหางนะฮะ นะครับ ก็นำไปใช้ก็อันไหนที่ท่านเต็งอยู่ก็ ตัดก็อย่าไปทิ้งถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่งวดที่แล้วก็ผิดนะฮะศูนย์หนึ่งห้า มันออกห้าหนึ่งออกมันออกห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะฮะ ไปตัดชุดโต๊ะชุดเต็งก็ผิดนะครับแต่งวดที่แล้วแต้มบนก็ผิดด้วยนะฮะ ผิดแต้มผิดนะผิดแต้มหกนะฮะผิดแต้มหก นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือชุดตัด <coughs> ที่มีคนขอมาแต่มีบางคนขอมาบอกว่า บอกว่าทำไมผมไม่ส่งสูตรให้เอ๊ะผมไม่เข้าใจอ่ะผม ผมก็ไม่เคยส่งสูตรให้ใครนะฮะ นอกจากโพสต์ในนี้แล้วก็โพสต์ในกลุ่ม โพสต์ในกลุ่มสมาชิก วี ไอ พี นะครับก็โพสต์เข้าไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้หมดทุกสูตรนะครับผมก็ไม่รู้ใครคนไหนจะเอาสูตรไหนบ้างยังไง นะครับ มีคุณคนหนึ่งบอกว่าสมัครวันที่ ปีในปีหกสามนะฮะทำไมไม่ได้สูตรนะครับ ผมว่าผมลงไว้ให้ในกลุ่มและถ้าสมัครจริงก็อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ผมไม่ทราบคุณใช้ชื่อ Facebook ว่าอะไรนะฮะ มันมีกลุ่ม วี ไอ พี มันมีทั้งสองกลุ่มนะทั้งกลุ่ม Facebook และกลุ่ม ไลน์ นะครับ นะครับก็เข้าไปดูในนั้นนะฮะ สำหรับกลุ่ม Facebook เนี่ยถ้าใคร วี ไอ พี ก็ดูในดวงมหาลาภ แต่ในสูตรต่างๆที่ผมลงให้ผมจะลงในห้องบ้านหวย วี ไอ พี นะซึ่งเป็นสูตรเป็นห้องลับนะฮะ ใครที่เป็นสมาชิก สมาชิกดวงมหาลาภทุกคนผมก็จะเอาเข้าห้อง เข้าห้องบ้านหวย วี ไอ พี ให้ด้วยนะฮะเพื่อไปดูสูตรผมแยกนะฮะ ในในกลุ่มบ้านหวยนี่ก็จะ ในกลุ่มดวงมหาลาภก็จะลงจัดชุดให้แล้วก็ พร้อมสูตรบางสูตรนะครับ ส่วนสูตรหลายๆสูตรนั้นก็ไปลงในไว้ในบ้านหวย วี ไอ พี ก็เข้าไปดูได้นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ชุดมาไม่ครบสำหรับงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดเดือนพฤศจิกายนนะ เหลืออีกสองเดือนนะครับอีกสองเดือนก็เหลืออีกห้างวดนะ ครับคืองวด หนึ่งพฤศจิกาสิบหกพฤศจิกานะครับ หนึ่งธันวาสิบหกธันวาแล้วก็งวดสามสิบธันวาสิ้นปีนะครับ ก็เหลืออีกห้างวดนะครับ สำหรับใครที่ปีหน้าคิดว่าจะสมัครนะครับก็ ผมให้ชื่อ Facebook ไปแล้วนะ <coughs> แต่เป็นกลุ่มลับนี่ต้องแอดเป็นเพื่อนนะถ้าไม่เป็นเพื่อนก็ดึงดึงเข้ากลุ่มไม่ได้นะครับ ต้องขอเป็นเพื่อนกันทาง Facebook นะครับ <coughs> ถามว่าถ้าไม่มี Facebook มี ไลน์ สมัครได้ไหม ได้นะ มันก็มีกลุ่ม ไลน์ ด้วย คนที่เขาไม่มี Facebook อะ คนเก่าๆนะฮะ ไม่ได้เล่นเฟซ ได้แต่เล่น ไลน์ แต่กลุ่ม ไลน์ เนี่ยมันจะดูยากนะ ผมแนะนำให้เล่น ให้ให้ให้สมัคร Facebook ให้ลูกให้หลานสมัครไว้ก็ได้นะครับ Facebook จะดูง่ายกว่านะครับ ถามว่าบางคนบอกว่าไม่เคยเล่น Facebook ก็ไม่เคยก็ลองเคยดีครับ มันไม่ยากนี่ฮะ พวกคุณกดเข้าไปที่ห้องมันก็จะเข้า เหมือนเวลาคุณเล่นไลน์นะ เพื่อนเขาส่งข้อความหรือข้อมูลไปให้คุณนะ คุณก็กดดูที่ชื่อเขา คุณก็จะเห็นข้อมูลของเขา Facebook ก็เหมือนกันนะฮะ คุณกดไปที่ดวงมหาลาภ คุณก็จะเห็นข้อมูลอยู่ในห้องดวงมหาลาภในนั้นนะฮะ เหมือนกันนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ เลขที่มาไม่ครบ ก็ ท่านก็ อ่านตัวเล็กหน่อยนะฮะ เพราะว่าเราถ่ายด้วยโทรศัพท์นะครับ ท่านก็แคปหน้าจอไว้แล้วก็ไปขยายดูนะฮะ ไปขยายดูนะครับ ผมจะถ่ายให้ใกล้ๆหน่อยนะ จะถ่ายใกล้แล้วมันไม่เต็มนะฮะ ไม่เต็ม ครับ เลขบางเลขมันซ้ำกันนะ บางคนแนะมาบอกว่าเลขนี้ซ้ำกันครับ ผมเรียนให้ทราบหลายหนแล้วนะครับ ผมทำเป็นสามชุดแล้วก็ยกมาใส่เลยนะครับ บางตัวเลขก็มีซ้ำกันนะครับ ก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับ ซ้ำกันนะฮะ ไม่มีปัญหานะครับ ผมถ้าจะหาที่เลขที่มันซ้ำกันมีอะไรบ้างอ่ะ อย่างศูนย์หนึ่งเจ็ดนี่ฮะ เนี่ย เนี่ย ศูนย์หนึ่งเจ็ดนี่มีนะ ครับ ศูนย์หนึ่งเจ็ดนี่ แล้วก็ศูนย์หนึ่งเจ็ดนี่นะ ศูนย์สองเจ็ดมีไหม วิธีตัดชุดโต๊ดคุณก็เอาชุดโต๊ด ชุดโต๊ดมาตรฐานไม่เบิ้ลเนี่ยมากางเข้านะฮะ มากางเข้า แล้วก็เอาตัดไปทีละตัว เริ่มจากศูนย์หนึ่งสอง อันไหนมันไม่มีก็ไม่ต้องตัด อันไหนมีก็ตัดไป แล้วก็จะเหลือเท่าไหร่ก็เล่นเป็นชุดโต๊ดไปนะครับ เพราะว่าชุดโต๊ดมาตรฐานนี้ได้ทำสำเร็จรูปไปให้ท่านแล้วนะครับ โอเคครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในวัน ที่หนึ่งพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ สวัสดีครับ